สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จุรินทร์ย้ำของแพงต้นตอราคาน้ำมันพุ่ง ฉุดราคาขนส่งสูง สุพัฒนพงษ์เผย การคลังเคาะอุ้มน้ำมันต่อหรือไม่ เมื่อเวลา 8:55 น. 10 พฤษภาคม ที่ทำเนียบรัฐบาลนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ก่อนประชุมคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับสถานการณ์ราคาน้ำมันในประเทศ ที่มีเสียงเรียกร้องให้รัฐอุดหนุนต่ออีกเดือน ว่าเดี๋ยวต้องลองดู เวลานี้กระทรวงการคลังได้เข้ามาดูแลแล้วผู้สื่อข่าวถามถึงการลดภาษีน้ำมันดีเซลที่จะสิ้นสุดลงในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้จะลดต่อหรือไม่ นายสุพัฒนพงษ์กล่าวว่ากระทรวงการคลังกำลังดูอยู่ ซึ่งจะพิจารณาดูไปถึงวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ก่อน และต้องนำเข้าหารือในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้านจุรินทร์ย้ำของแพงต้นตอราคาน้ำมันพุ่ง ฉุดราคาขนส่งสูงขึ้น ชี้ปาล์มขวดแพงตามราคาขายปาล์มสด เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 10 พฤษภาคม ที่ทำเนียบรัฐบาล นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ถึงการแก้ไขปัญหาสินค้าราคาแพง ว่าตนติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดแต่ต้องยอมรับความจริงว่าสินค้าที่มีการปรับราคาสูงขึ้นบางรายการมีผลมาจากราคาน้ำมันที่สูงขึ้นและจะมีผลต่อต้นทุนการผลิตและราคาขนส่งโดยเฉพาะสินค้าที่อยู่ไกลต้องรับภาระมากขึ้นเพราะค่าขนส่งแพงขึ้นทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์พยายามกำกับดูแลให้ดีที่สุดโดยดูจากต้นทุนเป็นหลักสำหรับราคาหน้าโรงงานขณะนี้ก็กำกับราคาไว้เพื่อให้เป็นภาระกับผู้บริโภคน้อยที่สุดแต่ไม่ให้ไปกระทบกับเกษตรกรที่ขณะนี้ได้ราคาพืชผลการเกษตรดีมากทั้งยาง ปาล์ม ข้าวโพด มันสำปะหลัง และข้าว เนื่องจากปีนี้การส่งออกจะเพิ่มจากปีที่แล้วที่ส่งออกเพียง 6,100,000 ตัน แต่ปีนี้คาดว่าจะเป็น 7-8 ล้านตัน แต่ขณะนี้ผู้บริโภคอาจได้รับความเดือดร้อนจากราคาผลปาล์มเพราะราคาขึ้นไปกิโลกรัมละ 10-12 บาท ก็จะทำให้ต้นทุนการผลิตน้ำมันปาล์มสูงขึ้นซึ่งกระทรวงพาณิชย์พยายามจับมือกับผู้ผลิตน้ำมันปาล์มขวดในการแก้ปัญหาร่วมกันกำกับราคาไม่ให้สูงกว่าราคาโครงสร้าง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ